มันเป็นไปไม่ได้นะคะ ทีม Automotive เขาแข็งแรงมากนะคะ ในการให้บริการแล้วก็ดูแลลูกค้าอ่ะมีส่งต่อกันด้วยนะคะ แน่นอนค่ะอีกหนึ่งท่านนะคะ นั่นก็คือคุณรุ้งค่ะกมลค่ะ จาก Avenue Auto นะคะ รับซื้อมือรถยนต์มือสองจากโชว์รูมรถทั่วประเทศไทยค่ะ จุดเด่นของคุณรุ้งนะคะนั่นก็คือการขายและรับซื้อแลกเปลี่ยนรถยนต์ทุกชนิดด้วยราคายุติธรรมแถม warranty เข้าศูนย์และรับซื้อรถยนต์ถึงบ้านทั่วประเทศค่ะ สิ่งที่สำคัญเลยนะคะนั่นคือราคาและบริการที่ยอดเยี่ยมค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณรุ้ง Avenue Auto ค่ะ
สวัสดีค่ะ ใส่รุ้งนะคะ ทันกมลเหล่ารัศมีวิวัฒน์ค่ะ กรรมการผู้จัดการบริษัท Avenue Auto จำกัดนะคะ ขายรับซื้อแลกเปลี่ยนรถยนต์มือสองค่ะ ในวันนี้นะคะ รุ้งจะมาทำให้ทุกท่านรู้จักกับรถมือสองให้มากขึ้นค่ะ ไหนใครในห้องนี้คะอยากได้รถรุ่นพวกนี้บ้างไหมคะ อ่าอยากได้กันเยอะเลยนะคะ ซึ่งรถที่ทุกท่านเห็นนี้นะคะ เป็นรถมือสองจากโชว์รูมของลุงเองค่ะ ซึ่งเห็นไหมคะว่ามันยังสวยแล้วมันยังน่าใช้งาน แล้วมันยังมีข้อดีมากกว่าที่เราคิดอีกด้วยนะคะ และลุงก็สรุปมาให้แล้วค่ะว่าข้อดีนะคะ สี่ ข้อของรถมือสองค่ะ มันคุ้มค่าเกินราคา แล้วมันยังเป็นแนวคิดของคนที่ฉลาดใช้เงินด้วยนะคะ ข้อดีข้อที่หนึ่งค่ะ ซื้อรถนะคะ ในฝันได้ในราคาที่ไม่ไม่แพงค่ะ เพราะว่ารถมือสองเนี่ยราคาถูกนะคะ เราทำให้เราเอื้อมถึงรถในราคาที่มันถูกและเอื้อมได้เร็วขึ้นและง่ายขึ้นด้วยค่ะสองนะคะ มีรับประกันหลังการขายค่ะ เหมือนรถใหม่เลย เพราะว่าลุงแถม warranty สามารถเข้าศูนย์ป้ายแดงได้เลยนะคะสามทำสัญญาปุ๊บได้รถทันทีนะคะ ไม่ต้องรอค่ะ จ่ายเงินปุ๊บรับรถกลับบ้านได้เลยค่ะสี่นะคะ เบื่อขายต่อยังได้ราคาค่ะ เพราะว่ารถมือสองนะคะ ราคามันถูกแล้วค่ะ ขายต่อขาดทุนไม่เยอะแน่นอนค่ะ Avenue Auto นะคะ ขายรับซื้อแลกเปลี่ยนรถมือสองนะคะ location อยู่ที่วงเวียนพระรามห้าค่ะ ซึ่งขายรับซื้อรถทุกแบรนด์ทุกแบบเลยค่ะ แอล ซี ดี นะคะ รับซื้อรถยนต์มือสองจากโชว์รูมรถค่ะ ทุกรุ่นทุกปีทุกราคาทุกแบรนด์เลยนะคะ ซึ่งรับซื้อตั้งแต่รถราคาหลักหมื่นจนถึงรถราคาหลักล้านเลยค่ะ จุดแข็งนะคะมี สาม ดีค่ะ ประสบการณ์ดีค่ะ เพราะมีประสบการณ์มากกว่า สิบ ปีนะคะ รับซื้อรถมามากกว่า สองพัน คันแล้วค่ะ ดีที่สองนะคะ ราคาดีค่ะ ขายรถให้ราคาดีที่สุด ขายจบรับเงินสดทันทีค่ะ ดีที่สามนะคะ รวดเร็วดีค่ะ เพราะว่าขายจบใน สามสิบ นาทีมีอยู่จริงนะคะ และไปรับซื้อรถถึงบ้านได้ทั่วประเทศเลยค่ะ Storytelling เรื่องที่หนึ่งนะคะ ต้องขอขอบคุณพี่นุกสวยโทนค่ะ ที่แนะนำกรรมการผู้จัดการโชว์รูม บี วาย ดี นะคะ เอช ซี สาม สาขา ปทุมบางนาสมุทรสงครามนะคะ ทาง บี วาย ดี เนี่ยอยากพัฒนาระบบการ turn รถมือสองของลูกค้าให้มีความ professional มากขึ้นนะคะ หลังจากที่ บี วาย ดี เนี่ยได้มาเป็น partner กับลุงนะคะ ก็มีระบบรับ turn รถที่รวดเร็วขึ้นและให้ราคาดีที่สุดนะคะ ลูกค้าก็เลยซื้อรถกับที่ บี วาย ดี นะคะ และทำให้เกิดยอดธุรกิจนะคะ ภายในระยะเวลาแค่ หก เดือน เกิดยอดธุรกิจมากกว่า ห้า ล้านบาทเลยค่ะ เรื่องที่สองนะคะ ผู้จัดการฝ่ายขายค่ะ ของโชว์รูม Benz Star Flag นะคะ และ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะคะ เยอรมันออโต้ค่ะ ต้องการยกระดับการบริการลูกค้านะคะ ให้ในด้านเรื่องรับ turn รถมือสองเนี่ย ให้มันดีมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ตามหาเต็นท์มามากกว่า สิบ เต็นท์แล้วค่ะ เพื่อรับซื้อรถมือสองในเงื่อนไขต่างๆของลูกค้าที่ต้องลูกค้าต้องการนะคะ และหลังจากที่ได้มาเป็น partner กับลุงค่ะ ลุงได้ช่วยยกระดับการบริการลูกค้าของทั้งสองโชว์รูมนะคะ ให้มันพรีเมียมมากยิ่งขึ้น และจากที่ดิวตั้ง สิบ เต็นท์นะคะ เหลือดิวแค่เต็นท์ลุงแค่เต็นท์เดียวค่ะ ซึ่งประหยัดเวลาไปได้เยอะลูกค้าก็ happy ค่ะ และทำให้มีการส่งต่อยอดขายรถมากกว่า หนึ่งร้อย คันแล้วค่ะ ทำให้สร้างยอดธุรกิจได้เพิ่มขึ้นด้วยค่ะ Key Customer นะคะ บี เอ็ม ดับเบิลยู ค่ะ Benz Star Flag ค่ะ Volvo Mazda รถไฟฟ้า บี วาย ดี และ จี ดับเบิลยู เอ็ม ค่ะ Looking for นะคะ คุณจิรพลรุจิวิพัฒน์นะคะ กรรมการผู้จัดการโชว์รูมฉางอัน สอง สาขาค่ะ มีรามคำแหงและชลบุรีค่ะ Face to Reason นะคะ อยากหา partner ที่รับซื้อรถมือสอง อยากได้เต็นท์รถที่รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อทุกแบบนะคะ อยากหาเต็นท์รถรับซื้อรถมือสองเพิ่ม ถ้าได้ยินคำพูดเหล่านี้ให้นึกถึงลุงได้เลยค่ะ Conversation Starter นะคะ ถ้าเจอผู้จัดการฝ่ายขายหรือว่าเจ้าของโชว์รูมนะคะ ให้ถามได้เลยค่ะ ว่ามีเต็นท์รถเป็น partner ที่รับซื้อรถเธอแล้วหรือยังนะคะ ถ้าเพื่อนตอบว่ามีแล้วและต้องการเพิ่ม หรือยังไม่มีนะคะ ให้เชียร์ได้เลยค่ะ ว่ามีเพื่อนเป็นเจ้าของโชว์รูมรถมือสองประสบการณ์กว่า สิบ ปีนะคะ รับซื้อรถทุกแบบเลยนะคะ แล้วก็ให้ราคาดีที่สุดเชื่อถือได้ และปิดจบงานได้ใน สามสิบ นาที ลูกค้าของเขาเช่น Benz Star Flag บี เอ็ม ดับเบิลยู และ บี วาย ดี ค่ะ ถ้าเพื่อนสนใจนะคะ ก็นัดติดต่อให้มาติดต่อลุงได้เลยค่ะ Mismatch Referral นะคะ ไม่รับซื้อรถชนหนัก รถซาก รถสวมซาก รถจดประกอบ และไม่รับซื้อรถที่ไม่มีเล่มทะเบียนค่ะ Misconception นะคะ มี partner แล้วไม่ต้องมีอีกนะคะ ไม่จริงค่ะ เพราะว่าบางเต็นท์นะคะ จำกัดรุ่นและปีผลิตในการที่จะซื้อนะคะ แต่ว่าเต็นท์ลุงเนี่ยรับจบทุกแบบเลยค่ะ และปิดจบงานได้ใน สามสิบ นาทีเท่านั้นค่ะ สองค่ะ ไม่จำเป็นต้องมี partner ในการรับซื้อรถมือสองก็ได้นะคะ อันนี้ไม่จริงค่ะ เพราะว่าการมี partner ที่ดีนะคะ จะช่วยยกระดับโชว์รูมให้มีความน่าเชื่อถือและ professional มากขึ้น ซึ่งสามารถเพิ่มยอดทางธุรกิจได้ด้วยค่ะ ในวันนี้นะคะ ลุงก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่รับชมและรับฟังนะคะ ถ้าเวลายังไม่พอหรืออยากติดตามรถสวยๆนะคะ ก็ติดตามได้ที่ Facebook TikTok ชื่อ Avenue Auto ค่ะ และสามารถโทรหรือว่า ไลน์ และถ้ายังไม่จุใจก็นัดวันทูวันกันได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณทั้งสามท่านมากนะครับ ผมทราบว่าบางท่านจะมี